ทำมาไม่ดี
สวัสดีครับ kanchit เกษตรออนไลน์ครับ วันนี้จะมา เปลี่ยนข้าง ต้นขนุนนะฮะตอนนี้ต้นขนุนเราจะ เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้เป็น เปลี่ยน อยากได้สายพันธุ์อะไรเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้เอามาเสียบข้างเขาเรียกเสียบข้าง อันนี้เป็นต้นที่เราตัดไว้นะครับ ตัดแล้วก็ให้มันแตกขึ้นมานะฮะเป็น ต้นเดิมนี้เป็นต้นใหญ่นะฮะเราตัดแล้วให้มันแตกขึ้นมานะฮะ ก่อนอื่นก็ต้อง ตัดแต่งก่อนนะครับ แต่งกิ่งนะฮะ นะให้เหลือเป็นกิ่งเดียวนะครับ ตัดแต่งกิ่งเล็กๆออกให้หมดนะฮะ อย่างต้นนี้ก็จะมีอยู่ ห้ากิ่งนะเนี่ยห้ากิ่งเราก็ ตัดให้เหลือแค่ห้ากิ่งนะครับเนี่ยตัดยอดด้วยนะฮะ ตัดยอดออกไปเลยฮะ เพื่อที่จะให้ได้แสงแดดนะครับ ได้รับแสงแดดนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปใส่เสียงข้าว
ต้องตัดแต่งออกนะฮะให้โล่งๆเลยฮะ ไม่ต้องเสียดายครับ อันนี้ไม่ต้องเสียดาย ตัดแต่งกิ่งให้โล่งนะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เรามีหลายกิ่งนะครับ เรามีอยู่ห้ากิ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำได้หลายสายพันธุ์นะฮะ ประมาณ อย่างห้ากิ่งก็ห้าสายพันธุ์อันนี้นะครับ เพราะว่ามีกิ่งแตกขึ้นมาห้ากิ่ง อันนี้เนี่ยก็ ทำเป็นแฟนซีก็ได้นะครับ มีห้ากิ่งเลยเนี่ย นะครับ ตัดยอด นะแต่งกิ่งให้โล่งๆครับ เนี่ย เนี่ยตัดให้เตียนๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเสียบข้างครับ
หยุดไปก่อน โดนแดดแดดโดน
เริ่มจากการปาดแผลก่อนนะครับ
ต้องมันตก
เดี๋ยวเรามาปาดแผล นะฮะ ปาดแผล กดลงไปฮะ นะครับ นี่ แล้วก็ตัดกิ่งครับ เอากิ่งพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ ตัดใบออกบ้างฮะ
ยอดอ่อนไปไหนนะ เปิดออกมาแล้วนะ
กิ่งพันธุ์อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ทองส้มนะอันนี้
หรือจะใช้ยอดเดียวไปเลยฝั่งนี้
เราจะเอามา ทำไว้หนึ่งกิ่งนะ อันนี้ มือกล้องจะ
มันจะไม่ยาวมากครับ
สั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> สงสัยจะตื่นเต้น ลำต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็ใช้สองกิ่งคู่ได้ครับ อันนี้เราใช้สองกิ่งคู่นะ ต้องหามีดคมๆนะฮะ ถึงจะปาดได้ดีนะ มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ใช้มีดคัตเตอร์นะคมดี เนี่ยเสียบด้านข้างนะฮะ ให้มันติดที่เปลือกนะฮะ จากนั้นก็พันได้เลยฮะ หมุนรอบฮะ ดึงให้ตึงๆฮะ ดึงแน่นๆ พันให้สนิทนะครับ อย่าให้มีช่องนะฮะ นี่ครับ พันขึ้นมาเลยฮะ ขึ้นมาเรื่อยเลยฮะ พัน ให้สนิทนะฮะ อันนี้เป็นเทปใสครับ เราจะมองเห็น เวลาเขาแตกตานะฮะ แตกขึ้นมาเนี่ย แตกตาขึ้นมาเราจะมองเห็นนะ แล้วเราค่อยมากรีดออกนะฮะ ประมาณ สิบห้าวันครับ
โอเค
นี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่ง หนึ่งลำต้นฮะ เสียบได้สองกิ่งอันนี้นะ ผมว่าวิธีนี้มันง่ายที่สุดแล้วครับ อันนี้นะ ที่ผมทำทำมานะ วิธีนี้ง่ายมาก ใช้ได้กับ ส้มโอก็ได้นะฮะ ได้หลายพันนะหลายอย่างนะอันนี้ นะครับ พันให้สนิทครับ พันให้ไม่มีลมเข้านะฮะ พันให้แน่นๆ มันเป็นเทปใสฮะ เทปใสเนี่ยจะมองเห็น เวลาเขาแตกตามานะฮะ พอแตกตาเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ มีดฮะ ปลายมีดฮะ สะกิดฮะ กรีดออก กรีดตรงช่วงที่เขาแตกตานะครับ แค่กรีดตรงช่วงที่ที่แตกตาออกมาแค่นั้นพอนะ แล้วก็ พอแตกแล้วเราก็จะมาตัด ตัดกิ่งใหญ่ที่มันโผล่ขึ้นมานะ ตัดออกไปเลยฮะ นะครับ